คุณผู้ชมครับ หลังจากที่น้องณัชชาได้วอร์มร่างกายไปแล้ว ก็มาถึงท่าแรก นั่นก็คือท่า group stunt ซึ่งน้องณัชชาถูกจัดอยู่ในตำแหน่งยอด แต่น้องณัชชาเป็นคนที่กลัวความสูงมากครับ น้องณัชชาจะทำได้หรือไม่ ตามไปดูกันเลยครับ
อย่างแรกสำหรับการเป็นเชียร์ลีดเดอร์คือเราต้องคิดว่าเราทำได้ ทุกอย่างต้องเป็นไปได้เข้าใจไหม
เอาละสิครับ ดูจะไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับคุณผู้ชม น้องณัชชาต้องทำให้ได้แล้วล่ะครับ
พี่จะนับจังหวะ five six seven eight one two down up หนูย่อในจังหวะห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ย่อห้า หก เจ็ด แปดโอเคหนูเอาไว้งอเข่าลงมาก่อนงอเข่ามาก่อนเราเก่งไว้แล้วแขนตึงจับแขนตึง
มาถึงตรงนี้ครับคุณผู้ชม น้องณัชชาก็มีแววตาของความมุ่งมั่นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ สู้ๆนะครับน้องณัชชา
เดี๋ยวพอพี่ให้จังหวะ down up นะ five six seven one two down up ณัชชาผลักแล้วก็ขึ้นไปยืนรีบล็อกหน้าท้องแล้วก็กดเข่า five six seven eight one two ผลักขึ้นยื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 นเลยยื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 นเลยลูกมองตรง
หนูไม่กลัว
มองระดับสายตาพี่อยู่ไม่ต้องกลัวชูมือขึ้นจ้ะชูมือขึ้น balance ตัวเองโอเคโอเคไม่หล่นไม่หล่นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวณัชชาลองหมุนนะลองหมุนนะทรงตัวไว้อ่ะลองหมุนล็อกตัวเองไว้ล็อกตัวเองไว้เดี๋ยวพี่เขาช่วยล็อกตัวเองไว้โอเคเก่งไว้เก่งไว้โฮไว้
โอ้ ย
น้องณัชชาของเราตัวแข็งหน้านิ่งสุดๆเลยครับคุณผู้ชม มีความกลัวไม่น้อยเลยนะครับ แต่ก็ยังใจสู้ เอาใจช่วยน้องณัชชากันด้วยนะครับ
เวลากลับมาท่าเดิมหรือว่าเรียกท่าเพรพหนูต้องงอเข่าแบบนี้เป็นไงคิดว่าไหวไหม
ขาหนูสั่นเลย
กลัวหรือเปล่าเดี๋ยวณัชชาต้องแก้ใหม่นะเราต้องเก็บพุงเก็บพุง
อันนี้ออกจะยากไปสักหน่อยนะครับโค้ชเต้ย
เร็วพี่ๆเขาอยู่
ขาหนูยังสั่นอยู่เลยตอนเนี้ย
รับรองเรื่องความปลอดภัยพี่เขาไม่ทำหนูหล่นลงมาแน่นอนขอให้หนูยืนอย่างที่พี่บอกหนึ่งสองสามย่อหนึ่งนะครับเจ็ดแปดย่อหนึ่งเข้าแล้วย่ออีกหนึ่งแล้วผลักหนึ่งผลักขึ้นยืนยืนโอเค
โอ้ย กลัวมากเลย
กลัวมากเลยเหรออ่ะยืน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 โอเคอ่ะลงมาก่อนวันนี้เป็นงานของมหาลัยเป็นงาน Sport Day เราเป็นตัวแทนปอมปอมเชียร์หลังจากที่ทุกสีแข่งกีฬาสีเสร็จแล้วเขาก็จะมาดูเรากลุ่มเดียวเลยทำให้ได้
ปอมปอมกลุ่มเดียวเลยเหรอ
กลุ่มเดียวเลยมันเป็นสิ่งเดียวที่แตกต่างจากคนอื่นตอนนี้จะบ่ายสองแล้วเราต้องโชว์สี่โมงเหลือเวลาอีกแค่สองชั่วโมงทำด้วย
คุณผู้ชมครับ เหลือเวลาอีกเพียง สอง ชั่วโมงเท่านั้น การแสดงก็จะเริ่มขึ้นแล้วล่ะครับ อย่างที่โค้ชเต้ยบอกนะครับว่า ปอมปอมเชียร์ถือเป็นไฮไลท์ของงาน Sport Day วันนี้เลยครับ น้องณัชชาต้องจริงจังให้มากกว่านี้แล้วล่ะครับ
พี่ก็อยากให้ภารกิจนี้ผ่านแล้วก็อยากให้โชว์ออกมาดีด้วยนะเดี๋ยวเปิดเพลงแล้วณัชชาทำความเข้าใจอีกทีแล้วก็เร็วๆด้วยเพราะเวลาไม่ทันแล้วหนูต้องสู้ต้องสู้เท่านั้นโอเคอ่ะเปิดเพลงครับ
หนูคุดแล้วหนูโอเคแล้ว
น้องณัชชาสู้ๆนะครับ
ได้มีสมาธินับให้น้อง Let's go Let's go ย่อ ย่อห้า ห้ายืนหักยกเร็วดี ยิ้มไว้หมุน หมุน ย่อห้า หนึ่งสอง ยุบห้าผลักเร็วๆผลัก ชูนั่นแหละ เข้าครับโอเคแล้วยกลงยืนเลยจับมือ Give me five เย่ณัชชารอบนี้ห้ามพลาดนะเพราะพี่จะดูภาพรวมระหว่างข้างหน้ากับข้างหลังต้องไปพร้อมกันคือเราจะขึ้นทุกอย่างให้มันเหมือนกันแล้วก็ sync ไปด้วยกัน
ของพี่เขาจะเป็นพีระมิดสูง
ใช่ของเราเป็น group stunt
กว่า อ๋อ
ใช่ป่ะอ่าเข้าใจนี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ได้แล้ว มาเร็ว
ตอนนี้ขาเกร็งจนหนูหนาวแล้วเนี่ย
อ้าวว่าแต่เกรงจนหนาวเลยเหรอครับน้องณัชชา
นั่งเทป ดันไว้แล้วยืนยิ้ม ยิ้ม รีบยืนโอเครีบยืนเยี่ยม ข้างหลังตรงดูหน่อยดีระยะ center อะไรอ่ะ บอกเลยเชียร์ลีดเดอร์เราเป็นทีมเวิร์กถ้ามีอะไรผิด เราเริ่มใหม่หมดเลยเราก็ผิดไปด้วยกันอ่ะ
ก็ผิดไปด้วยกัน
บี ยู ทุกคนฟังน้องยังตอบได้เลยถ้าเราผิดเราต้อง
ผิดไปด้วยกัน
ผิดไปด้วยกันแล้วเราก็ต้องซ้อมใหม่ด้วยกันทำใหม่ด้วยกันถูกไหมครับโอเค
แหมตอบได้ใจโค้ชและทีมไปเต็มๆเลยนะครับน้องณัชชา
ดึงตัวไว้อย่านั่งก่อนดึง รอไว้ลูก หักขึ้นนั่ง เยี่ยม เย่ ลง ยืนเลยโอเค โอเคปิดเพลงอ่ารอบนี้ดีขึ้นปรบมือ ปรบมือให้ณัชชาด้วย เยี่ยมรอบนี้ดีครับ
เอาล่ะครับคุณผู้ชมในที่สุดอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าก็จะถึงงานโชว์จริงแน่นอนว่าการซ้อมย่อยไม่เหมือนการแสดงจริงน้องณัชชาจะทำได้อย่างที่ซ้อมหรือไม่และจะเกิดอะไรขึ้นกับการเป็นปอมปอมเชียร์ครั้งแรกในชีวิตติดตามให้ได้นะครับ
เร็วเป็นเชียร์ลีดเดอร์ต้อง active ไม่ทำอะไรเชื่องช้า